โยสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน AcTion TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำตัวหนังสือชื่อนะครับ agar.io นะครับ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนทำแบบชื่อเก๋ๆนะครับ แบบว่ายังไงเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นี่ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย นี่ครับ สามอันนี้ผมเพิ่งทำมาใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้ทำแค่3อันนะครับ เดี๋ยว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ ก็ เข้าไปใน อันนี้นะครับ Google นะครับ Google Chrome หรืออะไรก็ได้ของท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ปิดก่อน ให้ท่านทำการเขียนว่า แฟน C <coughs> แล้วก็ text นะครับ T E นี่ครับ nickname ด้านบนแล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีของฮีโร่ด้วยนะครับ นี่ฮีโร่ แต่อันนี้เราจะมาทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นตัวอย่างอันนึงนะครับ นี่ครับ ให้เลือกอันข้างล่างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นชื่อแคนชื่อของผมอันแรกก่อนนะครับ <coughs> โอ้ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ เอาไหนดี เอาเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ แล้วก็เอาอัน A <coughs> แล้วก็ T นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ปิดครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ต่อไปท่านเขียนชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นชื่อแคนของผมนะครับ แล้วต่อไปก็ตามด้วยอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมจะเป็น อะไรเดียว อะไรดีวะ เอาเป็น Shadow ป่ะ ได้ป่ะ นี่ครับ เอาตัว S มา แล้วก็ตัว H เอาแบบเก๋ๆเลย ไหนว่า ตัว H ตัว H นี่ตัว H อยู่แถวนี้ เอาเป็น <coughs> นี่ก็แล้วกัน น่าจะได้นะ Shadow ตัว D นี่ O นี่ แล้วก็ W นะครับ นี่ เนี่ย อย่างนี้เปลี่ยนไปดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาสอนใส่นะครับ เอาเจริญ แป๊บหนึ่งนะ ตัดไปก่อน ใส่ไหม <coughs> ตัว S ตัว S เอาตัว S ใหม่ ไม่เท่เลยเมื่อกี้นี้ เอา S ตัวใหญ่แล้วกัน นี่ อ่ะ แล้วก็ แป๊บนึงนะ กดนี่ แล้วก็ select แล้วก็ paste วาง shadow ชิ้น shadow อ๋อฮะ แล้วก็ใส่อะไรไปนะครับ แล้วแต่ท่านเลยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิง ผมจะใส่เป็น ตัวอะไรที่ เอาเป็นเอเลี่ยนก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ขึ้นเป็นเอเลี่ยน เดี๋ยวใส่ข้างหน้าอีกอันหนึ่งดีกว่า อ่าฮะ ตัดไป ใส่ข้างหน้าเป็น <coughs> ตัวแล้วเนี่ย เอาตัวนี้ก็แล้วกัน อ่าฮะ แล้วก็นี่ paste นี่ครับ Action Shadow ได้แล้วครับ ตามที่ท่านต้องการเลย ชื่อเก๋ๆนี่นะครับ แล้วก็ก๊อปไปให้หมดเลยนะครับ ทำการก๊อปให้หมดเลยครับ นี่ก๊อปให้หมด แล้วก็กดตัดไปเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นต่อไปให้ท่านบันทึกไว้ที่อะไรก็ได้นะครับ เฮ้ยแป๊บนึงผมจะทำการบันทึกไว้ที่นี้นะครับ ถ้าท่านมีโน้ตบุ๊กก็ให้บันทึกไว้ในโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะบันทึกไว้ในนี้วาง นี่ครับ กดเสร็จสิ้น มันก็อยู่ในนี้ครับ นี่ได้มาแล้วอีกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะครับ เข้าไปเลย <coughs> รอสักหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ชื่อเก่าผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ อันนี้ชื่อใหม่ที่ผมใช้ เนี่ยครับ บางคนก็กดไม่เป็นว่าทำยังไง กดค้างแล้วก็มันไม่ขึ้นว่าวางให้อะ ทำไงครับ แล้วก็สมมติคีย์บอร์ดผมเป็นอย่างเงี้ย ให้ท่านกดไปที่เมนูอ่ะ เอาเดี๋ยวเพิ่งนะคีย์บอร์ดไม่ขึ้น เนี่ย ถ้าท่านมีเมนูอะไรก็กดเข้าไปนะครับ แล้วกด select throw แล้วก็เพจนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่ามันเป็นไง นี่ครับ อันนี้เล่นสดให้ดูเลยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ โอ้ย มีแหลกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นชื่อนะครับ ผมก็จะมาเล่นคร่าวๆเฉยๆนะ ไม่ได้เล่นเอาจริงนะครับ <coughs> ไปไกลๆเลย อะไร โอ้ จะเอาเรียบตูดเลย เอาเป็นเท่านี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย